สวแต่งตั้งชุดพิเศษ สองร้อยห้าสิบ คนใกล้จะหมดวาระในช่วงกลางปี หกเจ็ด นี้แล้วนะ แล้วแบบเนี้ย สวชุดต่อไปจะเป็นใคร มีที่มาจากไหน และอำนาจในมือจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า จำกันได้ไหม บทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญกำหนดที่มาของสวชุดแรกให้มาจากการเคาะของคสช จากรายชื่อของคณะกรรมการสรรหาเสนอมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน จากกลุ่มอาชีพที่กกตเลือกมา ห้าสิบ คน และเหล่าพี่ๆผบที่เป็นในตำแหน่งอีก หก คน รวมเป็น สองร้อยห้าสิบ คนพอดี แต่แต่แต่สวชุดใหม่รอบนี้น่ะ ที่มาจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ แถมกว่าจะได้เป็นต้องผจญภัยหลายด่านเหมือนเล่นเกมเลย โดยจะมาจากการเปิดรับสมัครตามแต่ละกลุ่มอาชีพ สิบแปด กลุ่ม และกลุ่มพิเศษอีก สอง กลุ่ม รวมเป็นทั้งหมด ยี่สิบ กลุ่ม สมมตินายแว่นอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ทำอาชีพทนายมาอย่างน้อย สิบ ปี ก็สามารถยื่นใบสมัครที่อำเภอของตัวเองได้เลย แต่หนึ่งคนจะสมัครได้แค่หนึ่งกลุ่มอาชีพและหนึ่งอำเภอเท่านั้นนะ เมื่อผู้สมัครคุณสมบัติผ่านฉลุย นายแว่นก็จะเข้าสู่กระบวนการเลือกกันเองภายใน ยี่สิบ กลุ่ม เลือกเลือกเลือกวนไป รวม สาม ด่าน ด่านละ สอง ขั้นตอนย่อย ไล่ตั้งแต่ระดับอำเภอ จังหวัด ไปจนถึงระดับประเทศ จนสุดท้ายก็จะได้ตัวแทนสวที่ผ่านการคัดเลือกกลุ่มละ สิบ คน รวมทั้งหมด สองร้อย คน ด่านแรก ด่านระดับอำเภอ เมื่อได้ผู้สมัครในระดับอำเภอแล้ว ทุกคนก็จะต้องทำการเลือกกันเองภายในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกิน สอง คน จะเลือกให้ตัวเองก็ได้นะ แต่ห้ามลงให้ใครมากกว่า หนึ่ง คะแนน เพื่อให้ได้ ห้า คนแรกที่ได้คะแนนสูงสุดมาเลือกกันต่อในขั้นที่สอง ขั้นตอนนี้จะเรียกว่าการเลือกแบบไขว้ โดยให้ ห้า คนแรกของแต่ละกลุ่ม ส่งตัวแทนไปจับฉลากเพื่อทำการแบ่งกลุ่มอาชีพออกเป็นสาย แต่ละคนก็จะต้องไปเลือกผู้เข้ารอบของกลุ่มอื่นๆที่อยู่ในสายเดียวกัน แต่ขั้นตอนนี้เลือกคนที่อยู่กลุ่มเดียวกันและเลือกตัวเองไม่ได้แล้วนะ และแล้วเราก็จะได้สามลำดับที่ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละกลุ่ม เพื่อเข้าสู่การคัดเลือกในระดับจังหวัดต่อไป ขั้นแรกเลือกกันเองภายในกลุ่มเดียวกัน เพื่อให้ได้ห้าอันดับแรกของแต่ละกลุ่ม เหมือนตอนระดับอำเภอเลย และในขั้นที่สองก็ให้แบ่งออกเป็นสายตามเดิม เพื่อเลือกผู้สมัครต่างกลุ่มแบบไขว้กัน แต่รอบนี้จะเอาแค่สองอันดับแรกของแต่ละกลุ่มเท่านั้น ก่อนที่จะไปเลือกกันต่อในระดับประเทศ มาถึงตรงนี้เหมือนเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้ว ตามเดิมเลย คือผู้ผ่านการคัดเลือกแต่ละคน จิ้มเลือกกันเองภายในกลุ่มเดียวกัน เพื่อหา สี่สิบ คนแรกที่ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละกลุ่ม จากนั้นทำเหมือนเดิม แบ่งสายเพื่อจิ้มเลือกผู้สมัครต่างกลุ่ม รอบนี้เลือกได้กลุ่มละไม่เกิน ห้า คน และเช่นเคยห้ามเลือกคนที่อยู่กลุ่มเดียวกัน หรือเลือกตัวเองแล้วนะ สำหรับ สิบ คนแรกที่ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละกลุ่ม ดีใจด้วยนะ ได้เป็นสวแล้ว ส่วนคนที่ได้ลำดับที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า จะถือเป็นบัญชีสำรองของกลุ่มอาชีพนั้นๆ อายุของสวชุดใหม่นี้จะมีวาระคราวละ ห้า ปีเช่นเคย แต่จะเลือกนายกไม่ได้แล้ว ไหนๆ ทุกคนเห็นยังไงกัน ชอบที่มาแบบนี้ไหม ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะ